สวัสดีครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเกม
สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกม Garry's Mod นะครับก็
Garry's Mod นะฮะ สำหรับนี่ก็ผมได้
mod ที่ผมจะมา
โหลด mod Skibidi Toilet นะฮะแต่ว่าหายไปไหนหมดนะเพราะว่า
Skibidi
ผมไม่ค่อยสบายนะฮะแบบเสียงแหบนิดหน่อย ก็ผม ไปลบ mod หมดนะครับเพราะมันเลอะหมดแล้วมันก็ต้องโหลดมาใหม่หมดเอ้าตัวเราไปไหนเอ้าหาย อ่ะกลับมาละอ๋อวิ่งไกลเกินอ่ะ แต่เราจะมาเริ่มตัว นี้ก่อนเลยนะฮะก็เป็น น่าจะเป็น มี EP หลาย EP อยู่มั่งสำหรับ Skibidi Toilet เพราะมันมีหลายเยอะมากเลย อุ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง นี่ ห้ามฆ่าเราด้วยอ่ะ มาเริ่มตัวแรกกันเลยตัวแรกก็คือธรรมดาใส่เสื้อสูทไปทำงานแค่นี้ ไม่ทำอะไรใช่ไหม โอเคตัวต่อไปก็จะเป็น ตัวใหญ่มานิดหน่อยเป็น Speakerman Speakerman แบบดีนี่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอันนี้ก็ตัวคล้ายๆกันมั้งเราเอาเรื่องมาทำไมเนี่ย ไม่เป็นไรอ่ะตัวนี้ก็จะเป็น Cameraman แบบตัวใหญ่นะฮะก็จะเป็นแบบตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้ตัวแรกนิดหน่อยนะฮะมันก็ไม่ได้หน่อยหรอกแบบใหญ่มากเลย ตัวต่อไปก็จะเป็น Camera Spider นะฮะก็เป็นแบบขาแมงมุมนะทำไมไม่เป็น Camera Spider วะอ่ะ นี่นะฮะก็จะเป็น ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่ทำหมดยังไม่ทำหมดโอเค อันนี้ก็จะเป็น Speaker Spider นะฮะก็จะเป็นสามขาเหมือนตัวนี้เลยแต่แค่จะส่งเสียงดังกว่าแค่นั้นเองนะฮะ แล้วตัวต่อไปก็จะเป็น Cameraman Mega Boss ก็จะตัวใหญ่กับเพื่อนนิดหน่อยนะฮะก็ ตัวใหญ่กับคาเมล่าตัวอื่นๆนะฮะตัวนู้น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 น่ะ ตัวใหญ่กว่าแบบแล้วก็พลังมากกว่าด้วยอ่ะ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็น Speakerman Speakerman Mega Boss ตัวใหญ่กว่าสปีเอ้ยไม่ใช่สปี ตัวใหญ่กว่า Camera Mega อีกนะ Cameraman Mega ก็ตัวใหญ่ไงเดี๋ยวจะเอาให้ตัวเล็ก ตัวนี้ไปสู้กับ Skibidi Toilet ก่อนนะฮะ ก็จะ เดี๋ยวค่อยมาจะลำดับความใหญ่คลิป EP หน้าแล้วกันนะฮะเพราะว่ามีแค่นี้ก่อนเดี๋ยว นั่นแหละเดี๋ยวคลิป เดี๋ยวมันยาวเกินไปมานะฮะเสียงก็จะ น่ารำคาญหน่อยนะฮะเพราะมันร้องอย่างนี้ตลอดอะตลอดอะถ้าเผื่อเราไม่ฆ่ามันมันก็จะร้องอย่างนี้นั่นแหละครับ เราจะให้มันสองตัวนี้สู้กันนะใครจะชนะ1 2มาแล้วนะฮะตอนนี้ใครกำลังจะชนะนะครับสู้กันนะฮะ ตอนนี้ฝ่าย Cameraman ปล่อยพลังซุปเปอร์ไซย่าไม่ใช่ อันนี้ฝ่ายของ Skibidi เขาใช้ ยังไม่พูด ใช้หัวตี หัวน่าจะแข็งเกินไปสรุปแล้วนะฮะ Skibidi ตัวนี้ชนะนะฮะก็ ยินดีด้วยนะที่แกได้เลื่อนขั้นไปสู้กับตัวเสริมนะของ Cameraman นะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยไปสู้นะเดี๋ยวจัดมานี่นะฮะตัวที่สองเลยก็จะเป็น Speakerman นะฮะสู้กับตัวเมื่อกี้นี่เลย Skibidi Toilet นะฮะก็มาเดี๋ยวผมจะให้มาสู้นะฮะ3 2 1เอาสู้กันแล้วสู้กันแล้วไปไปเลยไปเลยเอาชนะชนะเอาชนะ เออชนะเอ้ย Skibidi ใช้หัวตบ โอ้ยตาย ยิงไงดิ แสดงว่า Speakerman ชนะ Skibidi Toilet ตัวแรกนะฮะ โอ้ยินดีด้วยนะยินดีรอบสองแต่ก็ไม่ใช่ตัวแรกนะโอเค แกจะได้มาสู้กับ Skibidi ที่ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้นี้นะ ตัวเมื่อกี้อาจจะไม่ค่อยโหดไปหน่อยเดี๋ยวแกจะต้องได้สู้กับตัวที่มันโหดกว่านี้นะ โอเคนะเดี๋ยวไปจัดใหม่ก่อนถือว่าแกได้เลื่อนขั้นแล้วนะเจ้า Speakerman เราก็จะได้สู้กับ ไม่ Speakerman จะได้สู้กับ
Yes,
มนุษย์ Skibidi Toilet แบบทหารเนาะ ทหารเราจะได้สู้กับทหารนะหนึ่ง ไม่ดิ3 2 1เอาคราวนี้ครับกำลังสู้กันนะโอ้โหตอนนี้ Skibidi ใช้ระเบิดนะฮะใช้ระเบิดอันนี้น่าจะโกงไปหน่อยนะฮะใช้ระเบิดแต่ไม่เป็นไรหรอกเอาง่ายสู้ไปเลยใช้ขาใช้มือตบนะฮะฝ่าย Speakerman ชนะไหม ชนะฮะอย่างพังไม่จบเลยชนะตายแล้วลือ เอามีตายเลย อย่าเพิ่งเพื่อนอย่าเพิ่งหนีไป ดูความชนะของตัวเองก่อน เอานี่เป็นไงบ้าง ศพของ Skibidi เอาไปดมเอาไปดมไป อ่ะไปดมอย่างนั้นแหละตัวต่อไปนะครับก็จะเพิ่มระดับมาหน่อยก็คือ Skibidi ถือ sniper นะก็เป็นทหารเหมือนกันแต่มันจะแบบน่าจะแรงกว่าที่ถือ sniper นะดูดิว่าจะชนะหรือเปล่ากับ Speakerman นะฮะ3 2 1จังหวะนี้ไปแล้วนะ ฝ่าย Skibidi Toilet ใช้ sniper ยิงไปนะอย่างแรงทำให้ Speakerman ถอยได้เลยนะฮะทีนี้ ใช้ Speakerman ใช้หัวทุบใช้ มือใช้ตีน แค่นี้ก็ชนะแล้วเหรอเนี่ย เอ้ย มันจะเก่งไปไหนแล้ว โอ้โห เอ้า ทำให้ อะไรวะ Skibidi ถือ sniper ตายไปเลย เอาไปดมเอาไปดม ดมต่ออย่าเดินหนีดิหมอให้ดมไงความจะชนะของแกน่ะ มาก็น่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ Skibidi นะฮะ ก็น่าจะมีเครื่องจากอยู่ข้างหลังนะฮะ แล้วก็ตัว Speakerman อยู่ด้าน ขวา โอเค อ่ะ นี่ก็น่าจะ เก่งกว่านิดหน่อย ตอนนั้น3ตัวที่แล้วเกลี้ยงเลย เอาเดี๋ยวนี้จะชนะไหม หนึ่งเอ้ย ไม่ใช่ดิ3 2 1เอาแล้วครับ ตอนนี้อุ้ยมันปล่อยอันนี้มานะ มันปล่อยลูกน้องมาสู้นะฮะ ตอนนี้ใช้แสงเลเซอร์ในการตีนะฮะ ตอนนี้ ฝ่ายของ Speakerman ไอ้ แทบจะแตะต้องไม่ได้เลยฮะ ตอนนี้ใช้ได้หัวได้ใช้ได้แต่หัวทุบอย่างเดียวนะ ตอนนี้จังหวะนี้ ตอนนี้ใช้ ฝ่าย Skibidi ใช้เลเซอร์สู้นะฮะทีนี้ โอ้โหได้ มันส่งลูกน้องมา2ตัวแล้วเป็น3ตัว ทีนี้ไอ้ฝ่าย Speaker จะชนะไหม จะชนะฝ่าย Speaker จะชนะไหม ฝ่าย Speaker dead เลย เฮ้ย กว่าจะชนะนะเนี่ย เอ้าไอ้พวกน้องๆนี่มาจากไหน โอ้ย RPG มา ไอ้ไปยึดปาก ตายไหมเนี่ย RPG หรือว่าใช้พลังรีมูเมอร์ นี่มันหายใช่ไหมไม่มันหายใช่ไหม เอ้านี่มันหายจริงด้วย แปลว่าต้องลบตัวนี้มา โอเค ยอมหายไหมยอมหายไหม ยอมหายไหมสรุปครับ ฝ่าย Skibidi ได้ชนะไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ เป็นยินดี งานยินดีด้วยนะฮะที่ ได้ชนะ โอเค ก็จะไปสู้กับตัวอื่นเลยนะ มานะฮะ ตอนนี้ Camera Strider กับ Skibidi ไม่รู้จะชื่ออะไรแต่เรียกว่านักวิทยาศาสตร์ Skibidi ไปแล้วกันนะ ก็จะมาสู้กับ Camera Strider นะฮะ ก็ ให้ไอตัวนี้น่าจะชนะมั้ง ไม่รู้อะแต่ตัวใหญ่กว่าก็น่าจะชนะมั้ง อ่ะ 3 2 1เอาเลย ปล่อยลูกน้องมานะฮะตอนนี้ เอ้า เฮ้ย ไปเดียวตายเลย เฮ้ย มันจะเก่งขนาดไหน มันจะเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ แป๊บเดียวมันก็ตายแล้ว โอ้โห ตัวไหม้ โอ้ เก่ง เอ้า ยินดีด้วยนะแกชนะแล้ว เดี๋ยวไว้เดี๋ยวแกก็แพ้ได้มั้ง โอเคไป เดี๋ยวเดินหนีดิ ขาดลมจะเนี่ยอ้าว มาตอนนี้จะมาแล้วนะตอนนี้ Camera Spider กับ Skibidi ที่มีขาและแขนของ Cameraman อยู่นะ ก็สองตัวนี้จะสู้กันมันจะชนะไหม เอ Camera Spider จะชนะไหมแล้ว Skibidi จะชนะไหมอย่างนี้นั่นแหละ แล้วเราก็ต้องให้มันสู้กันนะครับพวก อย่างนี้ Skibidi ก็ชนะแล้วดิ มันผ่านไปแล้วเมื่อกี้นี่ก็จัดการโคตรง่ายเลยทีนี้ มาดูได้ฝ่ายไหนจะชนะ3 2 1เอาแล้วตอนนี้ Skibidi วิ่งไปนะวิ่งอย่างเร็วแล้วทำไมตอนนี้ คาเมล่าถอยแล้วทีนี้ โอ้เอ้ย เดียวตายเลย Camera Spider ฆ่าได้อย่างง่ายได้โอ้โหจะเก่งขนาดจะเก่งอย่างนี้ เนี่ย เลย นะฮะตอนนี้ เทพเจ้าไม่ใช่เทพเจ้าดิ เนี่ยพระเจ้า Skibidi Toilet กับ Camera Spider นะฮะคราวนี้ตอนนี้เป็น God เป็นเทพเจ้าแล้วตอนนี้เป็นพระเจ้าเราก็ต้องชนะ มาเลยนะฮะ ถ้าเผื่อไอ้ Skibidi แพ้อีกแปลว่าเนี่ย ชนะทุกอย่างแน่นอนเอา3 3 2 1เอาละครับตอนนี้สู้นะ ตอนนี้ Camera God แช่แข็งแล้วก็ระเบิดนะตอนนี้ เออเอา อย่างเงี้ยถอย เอา ตอนนี้ Skibidi Toilet God สามารถฆ่าไอ้ Camera Spider ได้โอ้โหยินดีด้วยนะ นายฆ่าตัว จะเดินหนีดิ สมควรแล้วไอ้ตุ๊ด เอาไปตอนนี้ Speaker อะไรวะเนี่ยอ๋อ Speaker Spider สู้กับ Skibidi Toilet God นะฮะ Skibidi เทพเจ้า Skibidi พระเจ้านั่นแหละมานะครับใครจะชนะทีนี้ Skibidi น่าจะแพ้มั้ง ไม่รู้อ่ะ งั้นก็ให้มาสู้กันไปเลยเพราะว่าเราจะได้รู้นะครับว่าใครตัวไหนเก่งกว่ากัน ไป3 2 1เอาละครับตอนนี้ Skibidi God แรก Speaker Spider นะฮะตอนนี้ วางระเบิดไว้ฮะตอนนี้เขา Speaker Man Speaker Man ไม่ใช่ นั่น เอาไปหานี่ก่อนเอ้า ไม่ยังไม่ทันได้ากอะไรเลย ตายก่อนแล้วโอ้โห แกเก็บสองตัวเรียบแล้วนะ แกเก็บสองตัวติดต่อกันแล้วนะ มันจะเก่งขนาดแล้วตอนนี้ Skibidi Toilet God สู้กับ Camera Mega Boss เหรอ ใช่โอเคผมจะให้มาสู้กันนะฮะว่าใครจะเก่งกว่ากันนะโอเคครับ นายอ่ะชนะบ่อยแล้วแหละถ้าเกิดแกชนะตัวนี้อ่ะ ถ้าตัวอื่นน่าก็น่าจะชนะแล้วแหละ เอา มา3 2 1เอาเลยตอนนี้นะครับตอนนี้ กระทืบ Skibidi ได้แจ้แข็งนะครับแล้วเมื่อกี้ ตอนนี้นะครับเขาได้กระทืบลงมานะครับแล้วเขาก็ แล้วฝ่ายของคาเมล่านะครับก็ได้กระทืบลงมานะฮะแล้วก็เตะนะครับเตะกระเด็นไปนู่นเลย นะครับแล้วก็ปล่อยลำแสงนะครับตอนช่วงแรกๆนะฮะแล้วก็ต่อยทุ่มข้างล่างแล้วก็กระทืบนะฮะแล้วก็ปล่อยลำแสงที่ค่าดวงตา เอ้า นอนหมอบเลยทีนี้ เป็นไงล่ะเจอตัวเก่งกว่าดิ <laughs> เป็นไงล่ะแกตายแกหน่อยแกตายตาขาวเว้ย ยินดีด้วยนะที่นายผ่านSkibidi Toilet God มาได้อะเพราะว่าตัวนั้นอะมันฟาด สองตัวเมื่อกี้ที่นายไม่ได้สู้มาเรียบอะ เกิดรู้ไหมอะ อย่าเดินหนีดิ มีเกาะข้างหลังไว้ด้วยนะโคตรโกงเอาละฮะตอนนี้ Skibidi Toilet Hydra มีกี่หัวเนี่ย มี5หัวนะฮะเป็น เหมือนเป็น Hydra นะเนาะแล้วตัวนี้ก็ตัวเดิมเลย มา Camera Mega Boss นั่นแหละพูดชื่ออาจจะยาวเกินไปนะเรียก Camera Mega แล้วกัน Mega Camera อันนี้ก็จะเป็น Hydra แล้วกันเรียก Hydra Skibidi Hydra ก็ได้โอเค ทีนี้ผมจะให้มาสู้กันนะฮะ3 2 1เอาแล้วแล้วเอาแล้ว ฝ่ายคาเมล่าปล่อยลำแสงนะฮะตอนนี้ใช้ของจริงนะฮะ โอ้ได้ ไปไม่ทันโอ้ โอ้ จับตึ๊บตายเลยอ่ะโอ้หัวแข็งเลย แข็งทื่อเลย โอ้ อะไรมันจะเก่งขนาดนั้นเอ้า ดีมากนะที่แกเก่งโคตรๆอะที่แกผ่านมานี้มาได้อะโอเค ขอบคุณมากเลยนะเพื่อนฝ่าย Skibidi แกจะได้แพ้ มาคราวนี้ไม่เสียเปรียบแน่ตัวเท่ากันเลยทีนี้ ตอนนี้น่าจะไม่รู้นะว่าฝ่ายไหนจะชนะเพราะว่ามีฝ่ายนี้มีปืนฝ่ายนี้ก็มีปืน ปืนตรงเนี้ย ตรงนี้นั่นแหละ น่าจะใช้ได้นะ ลองให้เขาสู้กันเลยสิฮะก็ โอเค3 2 1เอาละตอนนี้ ปีนมานะฮะแล้วก็หัวทุบแล้วก็ตายเหมือนเดิมนะฮะ อะไรมันจะเก่งขนาดนั้นไอตัวนี้ หรือว่าตัวสุดท้าย ขนาดตัวนี้นะเนี่ยตัวสุดท้ายจะขนาดไหนจะตายไหมตัวสุดท้าย โอ้โห จะเก่งขนาดนี้เลยเหรอลำแสงที่ฆ่าดวงตาเอาทีนี้นะฮะตอนนี้ก็จะเป็น Skibidi Toilet Skibidi Toilet Titan G-Man นะฮะอันนี้ก็ตัวเดิมเลยนี่จะชนะไหม3 2 1เอาละสู้กันแล้วนะตอนนี้ ได้ใช้อันนี้ลงมานะ นะฮะ แล้วก็ใช้หัวตีเอ้าตายเหมือนเดิม เหมือนตัวนี้จะเก่งมากเลยนะเนี่ยขนาดตัวใหญ่ขนาดนี้ตัวสุดท้ายยังฆ่าได้ ไง มันฆ่าได้ไง เอ๊ะ เท่านี้แหละฮะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฮะเฮ้ยเดี๋ยว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพราะว่าถ้าเผื่อใครกดกระดิ่งอ่ะจะทำให้ ทุกคนอ่ะท่านผู้ชมอ่ะดูคลิปผมแล้วก็มาเม้นแรกได้คนแรกเลยนะก็ บ๊ายบายด้วยนะครับ บ๊ายบายเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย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 อย่าฆ่าอย่าฆ่ามา